เปลวเทียนละลายแท่ง เพื่อเปล่งแสงอันอำไพ ชีวิตมลายไปเหลือสิ่งใดไว้ทดแทน เจริญธรรมท่านสาธุชนทั้งหลาย เสียงธรรมจากตุลุงเกษม วัดป่าสหธรรมิการาม อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ก็มาพบปะกันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เราจะได้เห็น ภาพที่สวยงาม คือแสงเทียน ที่กวัดแกว่งไปมาตามสายลม จึงมีข้อคิดว่า เปลวเทียนนี้เมื่อจุดแล้ว มันก็ละลายลงไป แต่มันฝากเอาไว้ คือแสงสว่าง อุปมาเหมือนคนเรา ท่านสอนเอาไว้ว่า เปลวเทียนเมื่อ มันสิ้นไปมันยังฝากเอาแสงสว่างเอาไว้ แล้วคนเราล่ะ เมื่อจะสิ้นไปจะฝากอะไรไว้บ้าง นั่นก็คือคุณงามความดีนั่นเอง แสงสว่างคือแสงเทียนนี้ เป็นแสงสว่างภายนอก เรามองเห็นแล้ว จุดแล้ว ทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆในรัศมีของแสงเทียน แต่เสียงเทียนนี้ ยังไม่เท่ากับ แสงธรรม คือปัญญา พระพุทธองค์ทรงตรัสเอาไว้ว่า นัตถิปัญญา สมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี แสงเทียนก็ดี แสงพระอาทิตย์ก็ดี แสงพระจันทร์ก็ดี หรือไฟฟ้าก็ดี สปอตไลท์ก็ดี ก็ยังไม่เท่าปัญญา เปรียบอุปมาได้ง่ายนักคือ ถ้าแสง ต่างๆดังกล่าวมา เราสามารถมองเห็นสิ่งเล็กๆได้ แม้แต่รูเข็มเราก็มองได้ โดยอาศัยสายตาของเราและแสงสว่าง แต่ว่า ไม่สามารถจะไปกำจัดความมืด ที่เรียกว่าอวิชชาได้ เพราะความมืด อีกอย่างหนึ่งคืออวิชชา คือความมืด จำต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร เพราะเรา อยู่ในความมืด เมื่อไรเราเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ได้พบวิชชา อวิชชาก็จะถูกกำจัดไป ความมืดคืออวิชชาก็จะถูกฆ่าทิ้ง วิชชาก็คือความสว่างไสว ก็เกิดขึ้นแทนที่ เรียกว่าปัญญา ปัญญาข้อนี้จะเรียกชื่อว่าภาวนามยปัญญา ปัญญาเกิดจากการเจริญภาวนา เป็นปัญญาที่จะเข้าไปทำลาย ไปฆ่าเสียซึ่งอุปกิเลสทั้งหลาย ให้หมดให้สิ้นไปจากขันธสันดานของเรา แสงสว่างคือปัญญานี้จึงยิ่งใหญ่กว่า แสงสว่างคือพระอาทิตย์เป็นต้น แสงสว่างคือปัญญานี้สามารถทำลายความมืดคืออวิชชาและสามารถทำให้ได้บรรลุ มรรคผลนิพพาน กำจัดกิเลสตัณหาให้หมดสิ้นไปจากขันธสันดานของเรา ฉะนั้นเราจงแสวงหาแสงสว่าง คือปัญญาเถิด ที่เรียกว่าวิปัสสนาญาณนั่นเอง จะเป็นแสงสว่างที่สว่างไสวสามารถที่จะมองเห็นสิ่งที่เป็นประโยชน์และไม่เป็นประโยชน์ มองเห็นหนทางคือมรรคผลนิพพาน ขอความสุขความเจริญ จงบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชน โดยทั่วกัน ทุกท่าน ทุกคนเทอญ เจริญพร